วิวัฒนาการของมนุษย์ เป็นกระบวนการวิวัฒนาการที่นำไปสู่การปรากฏขึ้นของมนุษย์ในปัจจุบัน ซึ่งแม้ว่าจริงๆแล้วจะเริ่มต้นตั้งแต่บรรพบุรุษแรกของสิ่งมีชีวิตทั้งหมด แต่บทความนี้จะครอบคลุมเพียงแค่ประวัติวิวัฒนาการของสัตว์อันดับวานร โดยเฉพาะสกุลโฮโม และการปรากฏขึ้นของมนุษย์สปีชีส์โฮโมเซเปียน ที่จัดเป็นสัตว์วงลิงใหญ่เท่านั้น การศึกษาเกี่ยวกับวิวัฒนาการของมนุษย์นั้นต้องอาศัยความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์หลายสาขา รวมทั้งมนุษยวิทยาเชิงกายภาพ หรือมนุษยวิทยาเชิงชีวภาพ วานรวิทยา โบราณคดี บรรพชีวินวิทยา พฤติกรรมวิทยา ภาษาศาสตร์ จิตวิทยาเชิงวิวัฒนาการ ศัพทวิทยา และพันธุศาสตร์ กระบวนการวิวัฒนาการเป็นความเปลี่ยนแปลงของลักษณะสืบสายพันธุ์ของกลุ่มสิ่งมีชีวิตผ่านหลายชั่วยุค เป็นกระบวนการที่ทำให้เกิดความหลากหลายกับสิ่งมีชีวิตในทุกระดับชั้น รวมทั้งระดับสปีชีส์และสิ่งมีชีวิตแต่ละชีวิต แม้กระทั่งโครงสร้างระบบโมเลกุล เช่น DNA และโปรตีน สิ่งมีชีวิตทั้งหมดในโลกสืบสายมาจากบรรพบุรุษเดียวกันที่มีชีวิตประมาณ 3.8 พันล้านปีก่อน การเกิดสปีชีส์ใหม่ๆ และการแยกสายพันธุ์ออกจากกันของสิ่งมีชีวิต สามารถอนุมานได้จากลักษณะสืบสายพันธุ์ทางสัณฐาน และทางเคมีชีวภาพ หรือโดยลำดับ DNA ที่รวมกัน ลักษณะสืบสายพันธุ์และลำดับ DNA ที่มีกำเนิดที่เดียวกัน จะมีความคล้ายคลึงกันระหว่างสปีชีส์ที่มีบรรพบุรุษร่วมกัน ดังนั้นความคล้ายคลึงกันและความแตกต่างกันจึงสามารถใช้สร้างของแบบต้นไม้สายพันธุ์สิ่งมีชีวิตที่แสดงความสัมพันธ์เชิงญาติ โดยใช้สิ่งมีชีวิตที่ยังมีอยู่ หรือซากดึกดำบรรพ์เป็นหลักฐานข้อมูล รูปแบบความคล้ายคลึงหลากหลายของสิ่งมีชีวิตในโลกเปลี่ยนแปลงไปเพราะการเกิดขึ้นของสปีชีส์ใหม่ๆ และการสูญพันธุ์ไปของสิ่งมีชีวิตที่มีอยู่ งานวิจัยทางด้านพันธุศาสตร์แสดงว่า สัตว์อันดับวานรรวมทั้งมนุษย์แยกออกจากสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมประเภทอื่นๆเมื่อประมาณ 85 ล้านปีก่อน โดยมีซากดึกดำบรรพ์ปรากฏเป็นครั้งแรกสุดเมื่อประมาณ 55 ล้านปีก่อน ส่วนลิงวงศ์ชะนีแยกสายพันธุ์ออกจากสายพันธุ์วงศ์ลิงใหญ่รวมทั้งมนุษย์ซึ่งเป็นวงศ์หนึ่งๆของสัตว์อันดับวานรนั้นเมื่อ 17 ล้านปีก่อน และลิงอุรังอุตังก็แยกออกจากสายพันธุ์เมื่อประมาณ 14 ล้านปีก่อน จากนั้นการเดินด้วยสองเท้าซึ่งเป็นการปรับตัวพื้นฐานที่สุดของสัตว์เผ่าโฮโม ซึ่งเป็นสายพันธุ์ของมนุษย์ที่เป็นลิงชิมแปนซีได้แยกออกจากไป ส่วนลิงกอริลลาและลิงชิมแปนซีแยกออกจากสายพันธุ์ใหม่ในช่วงใกล้ๆกัน คือลิงกอริลลาเมื่อ 6-10 ล้านปีก่อน และชิมแปนซีเมื่อ 4-8 ล้านปีก่อน โดยอาจจะมีบรรพบุรุษรุ่นสุดท้ายเป็นบรรพบุรุษร่วมกันระหว่างชิมแปนซีกับมนุษย์ สัตว์สองเท้ายุคเริ่มต้นเหล่านี้ในที่สุดก็วิวัฒนาการจนเกิดเป็นเผ่าขึ้นมาได้ มนุษย์สกุลโฮโมที่มีหลักฐานยืนยันพวกแรกที่สุดเป็นสปีชีส์โฮโมเฮบิลิสซึ่งเกิดขึ้นประมาณ 2.3 ล้านปีก่อน โดยเชื่อกันว่าสืบสายพันธุ์มาจากโฮโมนิน เป็นสปีชีส์แรกๆที่มีหลักฐานชัดเจนว่าใช้เครื่องมือหิน และการปรับตัวอีกอย่างหนึ่งของมนุษย์คือการขยายขนาดสมองก็ได้เริ่มขึ้นที่มนุษย์ยุคต้นนี้ ซึ่งมีขนาดสมองที่ 610 เซนติเมตร คือมีขนาดใหญ่กว่าของลิงชิมแปนซีเล็กน้อย ระหว่าง 300 ถึง 500 เซนติเมตร มีนักวิทยาศาสตร์ที่เสนอว่านี่อยู่ในช่วงเวลาที่ยีนมนุษย์มีจำนวน2เท่าเทียบกับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมอื่นๆ ซึ่งทำให้เกิดการพัฒนาของสมองกลีบด้านหน้าได้รวดเร็วกว่าสัตว์อื่นๆ ต่อมามนุษย์สปีชีส์โฮโมเอเร็กตัส อเกเตอร์เกิดขึ้นในช่วงประมาณ 1.9 ล้านปีก่อน ที่มีปริมาณกะโหลกศีรษะเพิ่มขึ้นเป็น2เท่าของลิงชิมแปนซีประมาณ 850 เซนติเมตร การขยายของสมองเช่นนี้เทียบเท่ากับเซลล์ประสาทเพิ่มขึ้นอย่างน้อย 125,000 เซลล์ทุกชั่วยุคคน สปีชีส์นี้ถือว่าเป็นพวกแรกๆที่สามารถควบคุมไฟ การใช้เครื่องมือหินที่มีเทคโนโลยีที่ซับซ้อนยิ่งขึ้น เป็นมนุษย์สกุลโฮโมพวกแรกที่อพยพไปตั้งถิ่นฐานทั่วแอฟริกา ทวีปเอเชีย และทวีปยุโรป อาจเริ่มต้นตั้งแต่ 1.8 ล้านปีก่อน ดังนั้นการวิวัฒนาการของสายพันธุ์มนุษย์ก่อนหน้านี้ล้วนเป็นไปในแอฟริกาเท่านั้น หลังจากมนุษย์สปีชีส์โฮโมเซเปียนที่มีกายวิภาคปัจจุบัน ก็เกิดขึ้นโดยมีวิวัฒนาการจากมนุษย์โบราณในยุคหินกลางหรือแอฟริกา คือประมาณ 300,000 ปีก่อน ตามทฤษฎีกำเนิดมนุษย์ในปัจจุบันเร็วๆนี้จากแอฟริกา มนุษย์ปัจจุบันได้วิวัฒนาการในทวีปแอฟริกา แล้วจึงอพยพออกจากทวีปประมาณ 50,000 ถึง 100,000 ปีก่อน ไปตั้งถิ่นฐานแทนที่มนุษย์สปีชีส์โฮโมอิเร็กตัสที่เป็นเชื้อสายของมนุษย์ที่อพยพมาจากทวีปแอฟริกาในยุคก่อน โดยอาจได้ผสมพันธุ์กับมนุษย์โบราณก่อนๆเหล่านั้น หลักฐานโดย DNA ในปีค.ศ. 2010 บอกเป็นนัยว่ามีลำดับ DNA หลายส่วนที่มีต้นกำเนิดมาจากมนุษย์โบราณ ในปัจจุบันวิวัฒนาการของมนุษย์ปัจจุบันก็ยังเป็นไปอยู่ แต่ที่ปรากฏเร็วๆนี้ดูเหมือนจะจำกัดอยู่ที่ภูมิต้านทานของโรคติดต่อมากขึ้น แต่เพราะไร้เหตุกดดันทางการคัดเลือกโดยธรรมชาติ หรือเพราะเหตุอื่นๆ วิวัฒนาการของมนุษย์เร็วๆนี้โดยมากก็จะเป็นการเปลี่ยนความถี่ยีนอย่างไม่เจาะจง นอกจากนั้นยังปรากฏอีกด้วยว่าทั้งมนุษย์ ทั้งวงลิงใหญ่แอฟริกัน รวมถึงกอริลลาและชิมแปนซี ปรากฏการวิวัฒนาการที่ล่าช้าลงจากลิงสายพันธุ์อื่นๆ ซึ่งอาจเกิดขึ้นเพราะแต่ละชั่วอายุมีความยาวนานยิ่งขึ้น และไม่ว่าการวิวัฒนาการจะไปหยุดที่ตรงไหน สำหรับดาวลูกเป็ดแล้ว ดาวลูกเป็ดเชื่อว่ามนุษย์ยังสามารถวิวัฒนาการต่อไปได้อีกไกล ในอีก 200-300 ปีข้างหน้า หรืออีก 1,000 ปีข้างหน้า เราอาจจะเห็นมนุษย์ในรูปแบบใหม่ที่ไม่เหมือนกับปัจจุบันเลยก็ได้ หวังว่าทุกคนจะชอบกันกับบทความที่นำมาเล่านี้ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่องดาวลูกเป็ดด้วยนะครับ สวัสดีครับ